คืบหน้ากรณีนะคะเหตุคนร้ายที่เข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์นะคะภายในโรงพักคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะล่าสุดเราก็มีความคืบหน้าเรื่องของคดีนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยสำหรับกรณีคนร้ายที่เข้าไปและขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของกลางนะคะภายในสถานีตำรวจภูธรคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะโดยแอบอ้างนะคะว่าอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคอหงส์เป็นผู้ให้เข้ามาขนย้ายซึ่งคนร้ายอาศัยในช่วงรอยต่อของการรับส่งหน้าที่ช่วงอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกษียณอายุราชการรวมไปถึงมีการนำคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้สื่อเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรคอหงส์ได้สืบสวนจนสามารถจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุได้แล้ว2คนส่วนอีก1คนค่ะกำลังอยู่ในช่วงการขอเข้ามอบตัว ซึ่งสำหรับกรณีการนำคลิปภาพกล้องวงจรปิดซึ่งถือเป็นข้อมูลของทางราชการออกมาเผยแพร่และก็นำเสนอข่าวถือว่ามีความผิดซึ่งหากเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีความผิดก็ถึงขั้นปลดออกจากราชการทำให้จนถึงขณะนี้นะคะประเด็นนี้ก็ยังคงเงียบกริบ สำหรับความคืบหน้ากรณีคนร้าย3คนที่เข้าไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของกลางภายในจุดเก็บรถของกลางของสถานีตำรวจภูธรคอหงส์ค่ะโดยพบว่าคนร้ายเนี่ยลงมือในช่วงรอยต่อของการรับส่งหน้าที่เนื่องจากว่าท่านอดีตผู้กำกับเองเนี่ยก็เกษียณอายุราชการโดยแอบอ้างนะคะว่าผู้กำกับการเนี่ยให้เป็นคนเข้ามาขนย้ายออกหลังคนร้ายจะนำรถที่ลักไปเนี่ยหรือว่าขโมยไปไปชำแหละขายค่ะซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้ทั้งหมดซึ่งหลังเกิดเหตุก็มีการนำคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดให้สื่อมีการนำเสนอออกไปซึ่งทางด้านอดีตผู้กำกับการก็มีการเข้าแจ้งความนะคะเนื่องจากว่าเรื่องที่เกิดขึ้นล่าช้าและก็บอกว่าเงียบหายไปที่สำคัญยังส่งผลกระทบกับตัวเองด้วยเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ท่านอดีตผู้กำกับการโรงพักคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
แล้วจากนั้นต่อมาวันที่ 28 และ 30 นายนุกับพวกได้มาขนรถออกอีก โดย หลังเวลาเลิกงานแล้วไม่มีตำรวจที่ควบคุมดูแลในบริเวณเก็บคอกรถ ขณะที่ทำการขนย้ายและมีเจ้าที่ตำรวจ พนักงานสอบสวนเวรสิบเวรพบเห็นและได้สอบถามว่า เหตุใดถึงว่าขนรถขณะนี้ นายนุกับพวกอ้างว่าได้อนุญาตจากอดีตผู้กำกับคือผม และ อ้างว่าเป็นหลาน ของผมและอ้างว่ามีใบประมูลพร้อมที่จะแสดงให้ในวันรุ่งขึ้นจากข่าวที่ออกไปผมรู้สึกว่าผมได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 30 ผมเชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจในโรงพักเห็นภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิด เห็นการขนย้าย และไม่มีผู้ใดโทรบอกหรือแจ้งผมแต่อย่างใดเลย จุดประสงค์เป้าหมาย ดังกล่าวนี้ผมเชื่อว่าจะเป็น จุดหนึ่งที่ทำให้ทำลายชื่อเสียงกับผมเนื่องจากผมจะเกษียณอายุราชการแล้ว